With you in the middle.
สวัสดีครับ วันนี้ ก็กับฟูลี่ทีวี วันนี้เราจะมา สอนโปรเรนเจอร์นะ ก็ เป็นแบบ อะไรอะนรก6นะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อน รอ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็เอาไปใช้กันได้นะฮะ เดี๋ยว ก็นี่นะ เดี๋ยวผมจะเล่น ด่านนรก3ให้ดูนะนรก3ไปดูแล้ว ว่ามันจะออกมาจริงหรือไม่จริงฮะ ไม่ใช่เพื่อน นะรอก่อน นะ โอ้ใช้ได้ฮะมันออกมานะแต่มันไม่ตีป้อมอะไม่ตีป้อม ใช้ได้เลยแหละ โอเค อู้ตี ก็แนะนำ ก็ต้องรอ ก็มันช่วยได้ในบางครั้งนะฮะ แต่ตีไม่ค่อยแรงนะตีไม่แรงเลย ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็โหลดไปใช้กันได้นะ โปรนี้ดีนะโปรนี้ดี โปรนี้ดีโปรนี้ดี ใช้ได้โปรนี้ดี โอเค เดี๋ยว นะฮะ โหลดใช้กันไปได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆ แบบ ตีมันตีบางๆฮะ ตีไม่ค่อยเข้าหรอก ตีตัวเรนเจอร์เราไม่ได้นะ มีแต่ป้อมอะไรที่ตีเรานะฮะ ก็โหลดไปใช้กันได้นะ และอย่าลืมมาเข้าเกียวผมนะครับ FLOOLYZ TV ไม่มีจุดนะฮะ ก็ ไม่สบายนะ ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โปรไว้ด้านล่างนะ โอเค ขอบคุณครับ
Bring back the summer.